ขึ้น ค้ำคูณ ค้ำคูณ ราคากะ 4,800,000 กีบเนาะพี่น้อง 4,800,000 เป็นเงินไทยกะเท่าไหร่วะ ประมาณ 13,000 นี่แหละพี่น้อง 13,000 สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สู่ผู้สู่คน นั่นก็คือภาพตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วเนาะ 2 ปีกว่าพี่น้อง 2 ปีกับ 8 เดือนพี่น้องเนาะ ที่ข้อยซื้องัวตัวนี้มาพี่น้อง ในราคา 4,800,000 กีบเนาะ ตีเป็นเงินบาทก็คือเห็นหั้นแหละพี่น้อง คือข้อยตีตอนนั้นเนาะ ก็หมื่นปลายพี่น้อง 13,000 เกือบ 14,000 เนาะ ก็ตอนนี้มันก็ให้ผลผลิตข้อยได้เนาะพี่น้อง ก็คือมันสิคลอดลูกเนาะพี่น้อง ผ่านมา 2 ปีปลายพี่น้อง หากะสิได้ผลผลิตเนาะ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิคลอดโตผู้หรือโตเถิกเนาะพี่น้อง เฮาซื้อไปซื้อมา หั้นซื้อมาแต่โพนทองพุ้น ไล่เลี่ยกันกับงัวเถิกลำหั้นแหละเนาะ งัวเถิกลำเฮาสิซื้อก่อนตัวนี้ประมาณเดือน 2 เดือนนี่แหละ แล้วก็มาเอาตัวนี้นำหลังเนาะ ซื้อมาทำอิดหั้น มันสิมีสะบือย้อนเด้ มันมีสะบือย้อน นั่นเป็นอันนั้นเด้ เป็นแบบงัวสอดๆ หน่อยหนึ่งนะ ใหญ่กว่างัวลาดหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง มันก็สิผสม ข้อยไล่ และข้อยซื้อมาเฮ็ดแม่พันธุ์เด้ กะมันกะพ่อมันกะบักเถิกลำที่ข้อยขายออกหั้นแหละพี่น้อง นี่พ่อมันอยู่ใน ลูกมันก็อยู่ในท้อง ก็เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเนาะพี่น้อง ว่ามันสิออกมาตัวผู้หรือตัวเมีย แล้วก็มันสิงาม มันสิใหญ่อยู่บ่เนาะพี่น้อง สมที่ข้อยตั้งใจเอามาเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่บ่เนาะ ก็คืองัวสองตัว งัวเถิกลำกับงัวตัวนี้ ข้อยเอามันมาเฮ็ดแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์เนาะพี่น้อง แล้วก็มาเบิ่งผลงานข้อยว่า ที่ข้อยตั้งใจมา 2 ปีปลายนี่ ว่ามันสิออกมาแนวใด ลูกมันหั้นนะพี่น้อง กลับมาเบิ่งมาชมนำกัน น่าสิบ่มื้อแลงกับมื้ออื่นพี่น้องเนาะ นี่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าอันนี้นมเพิ่นไข่เลยเนาะพี่น้อง อยู่ เพิ่นก็อยากแห่เลยเนาะพี่น้อง งัวตัวนี้เนาะ ก็จะเลี้ยงมา 2 ปีปลายพี่น้อง ใหญ่ขึ้นอยู่บ่ แปลกหูแปลกตาใหญ่ขึ้นอยู่เนาะ โย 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 นี่ อยู่ดีๆ นะติ โอ้ย มันตื่นพี่น้อง นี่ก็คือนมเพิ่นไข่แล้วพี่น้อง เห็นบ่ นี่ ข้อยก็เลย ทีแรกปล่อยเนาะ เห็นเพิ่นสิออกลูกก็เลยจับเพิ่นมาไว้เฮือนเนาะพี่น้อง นี่ก็ นี่ ตอนนี้กะงัวเฮาก็เจ็บท้องเนาะพี่น้อง เริ่มเจ็บท้องแล้วเนาะ เริ่มฮวนละ เจ็บไปนะ สิออกแล้วพี่น้อง นี่เริ่มเบ่งแล้วเนาะ เจ็บท้องแฮงแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะพี่น้อง ว่าสิตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ ลุ้นลุ้นลุ้นว่าสิออกมาโตใหญ่โตพีอยู่บ่ ทางนี้ก็ลุ้นนำมันอยู่เนาะ คือสิเจ็บท้องแฮง ย่างฮวน ลุกขึ้นแล้วก็นอน นอนแล้วก็ลุกขึ้น นี่นอนเหิงเลย นี่เริ่มเบ่งแล้วพี่น้อง เริ่มเบ่งแล้ว อาจสิถ่ายใกล้บ่ได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิติดเหลืองเนาะ ให้ถ่ายไกลๆ เอา ถ้าลุ้นกันพี่น้องเนาะ ว่าสิตัวผู้หรือตัวแม่ ตอนนี้พวกเยี่ยวมันกำลังออกมาเนาะพี่น้อง พวกเยี่ยว พวกเยี่ยวกำลังสิแตก นอนต่อ นอนต่อ พวกเยี่ยวกำลังออกมาแตก เบ่งเรื่อยๆ บ่เฮ็ดดอก บ่เฮ็ด เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง ใกล้สิออกนะ ใกล้สิออกนะ น้ำคิง คิง ตัวนี้ตั้งชื่อมันว่าจั่งใด๋ น้ำคิง
งัวน้อยฮะ งัวน้อยคือสิตั้งชื่อมันว่าดอกไม้
ดอกไม้
เออ
แต่มันเป็นตัวผู้ตัวเถิก ตั้งชื่อมั่วไปเลย
ตั้งชื่อมันดอกไม้
ถ้าลุ้นต่อไปพี่น้อง ออกเลยเนาะพี่น้อง ใกล้สิออกแล้ว เห็นตีนเด้ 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 เห็นตีน เห็นตีน
อีหยังมันน่ะค่ะ
ตับมันน่ะ
ตับ มันบ่แม่น อุ้ย อุ้ย
มันหนักอะไรก็พอโพดเนาะ
ทง
โอ้ย ปวดหัวเลย
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ตอนนี้เริ่มเห็นขาเนาะพี่น้อง โอ้ คือเจ็บแฮง <laughs> ออกยากเติบเว้ย มันตัวใหญ่บ่ เบ่งลูกเบ่ง อื้อ กำลังเห็นขา สิหาลายลูกอีกแล้ว บ่ออกจักเทื่อดอกเดี๋ยวนี้ ขาปุดุปุดุนั่นก็ยังลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาหยังล่ะ <laughs> อันอยู่ไทยเนี่ยเขาซอยออกแล้วเนาะ เขาดึงออกเลย เขาใส่ซองดึงซอยขอด ຖ້າລຸ້ນຕອນຕໍ່ໄປອີກ.
ແຕ່ອີ່ຕົນເຖາະເຮີ້ຍ ໄດ້ບໍ່ເຮີ້ຍ? ໂອ້ ຄຳບໍ່ຊອຍມັນ ມັນກະອັນນີ້ແລ້ວ ມັນເບິດແຮງພຸ້ນເບິ່ງແນ່ ຮະ.
ມັນເມື່ອຍມັນ
ມັນເມື່ອຍ ມັນແຕ່ອີ່ຕົນ. ເອົາແບບມຸມໄກໆເອົາເລີຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຢ່າບັງເຈົ້າເນາະເຮີ້ຍເນາະ. ກະຢ່າໃສ່ໃຫ້ມັນອອກວິດລະ.
ທ້ອງມັນຄືໃຫຍ່ເກົ່າ ມັນກິນ ມັນກິນໃນທ້ອງມັນໃຫຍ່.
ອອກໄກເລີຍ. ນີ້ມັນຂາດເອງມັນເນາະ.
ເອີ ຢ່າມັນ ມັນຕ້ອງຕັດຕິບໍ? ເຈົ້າຊອຍມັນຕອນນັ້ນເຮັດແນວໃດຊະ? ເຈົ້າຕັດມັນບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ມັນຂາດເອງ.
ໂອ້ ມົດແດງໄຟ ຈັກວ່າຊິເອົາມຸມໃດ <laughs> ໄປຢືນຢູ່ນອກວ່າມົດແດງໄຟ. ເອົາແບບບັງເຈົ້າຊະເນາະເຮີ້ຍເນາະ. ເດໆ ມັນຜືດຂຶ້ນມາແລ້ວ. ເອີ ມາຊອຍລູກ ລູກມາຊອຍລູກ ມັນເດຍອອກ. ໂອ້ ນີ້ລູກມັນກະຕີງດະ.
ຄືບໍ່ຫາຍໃຈ
ຫາຍໃຈ ມັນຕີງຢູ່ຢານີ້.
ຮະ?
ມັນຕີງຢູ່ຫັ້ນດິ ບໍ່ຫາຍໃຈຈັ່ງໃດ?
ໃຈບັນເປີດເທີ ຕ້ອງປາກດີ ຕ້ອງລີລາ ຕ້ອງຕອບແທນດີລີໃຫ້ກາ
ມັນຕາ ມັນຕາ ຕົວເຖິກ
ເຖິກຊ້ຳ. ໂອ້ຍ <laughs> ເຖິກອີກແລ້ວ.
ນີ້ໄປເອົາມີດມາ ເຂົາຊິຕັດນີ້.
ມີດຕັດຢູ່ໃສລູກ ມີດຕັດ.
ເມຍມັນຍັງເມື່ອຍຢູ່ ລຸກບໍ່ລະ.
ອີ່ຕົນມັນ ມັນເບັ່ງແຕ່ເວັນພຸ້ນ.
ຄັນເຂົາບໍ່ດຶງ ບໍ່ດຶງຊ່ອຍພໍດີ
ບໍ່ອອກເນາະ.
ບໍ່ອອກ.
ອັນນີ້ອະ.
ບໍ່ຂອດໄວ້ບໍ່? ຄືຄົນ.
ໂອ້ໂຫ ຍາກຢູ່ເວີຍ.
ດອກໄມ້ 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 ດອກໄມ້.
ເລີ່ມລຸກຂຶ້ນໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຍ່າງເປໆຢູ່. ເອົ້າ ແນ່ ແມ່ບໍ່ໃຫ້ກິນນົມຊ້ຳບາດນີ້. ແນວນີ້ແຫຼະແມ່ຫົວສາວນີ້ ມັນຢາກຍາກກວ່າໄດ໋. ເອົ້າ ເອົ້າ
ຕີຕົນ.
ມັນຕ້ອງໄດ້ກິນນົມນ້ຳເຫຼືອງເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າມັນຕ້ອງໄດ້ກິນນົມນ້ຳເຫຼືອງ. ນັ້ນໆໆ ຖ້າເບິ່ງນ້ອງມັນບາດ. ຕອນນີ້ແມ່ເພິ່ນໃຫ້ກິນນົມແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ໄດ້ກິນນົມແລ້ວ. ໂຕດຽວຂາວໆນຳເນາະ ນີ້ກະຫົວສີແດງໆ ກະທາງຫຼັງຊິມີສີດຳໆໜ້ອຍໜຶ່ງ. <laughs> ຕອນນີ້ນ້ອງກໍບໍ່ທັນອອກຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ຍັງຖ້າເອົານ້ອງມັນຢູ່ ຖ້ານ້ອງງົວຢູ່. ຕັດພາບມາຕອນເຊົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ງົວນ້ອຍເຮົາກໍເລີ່ມຫັນແລ້ວເນາະ ກໍຄືນ້ອງມັນຫັ້ນອອກແຕ່ຄືນນີ້ຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ທັນໄດ້ເຮັດກິນດອກ ວ່າຊິເອົາມາໃຫ້ອີ່ແມ່ກິນເນາະ ວ່າຊິເອົາມາໃຫ້ອີ່ແມ່ ໄປຕ້ອນອີ່ແມ່ຢູ່ບ້ານຊະ. ນີ້ໂຕກໍຖືວ່າໃຫຍ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ມີສະບືຍ້ອນ ສະບືແຢນນີ້ໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງ ສະບືຍ້ອນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ຖືວ່າໃຫຍ່ກວ່າງົວທີ່ ງົວລາດທຳມະດາຢູ່ພີ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ກວ່າງົວທີ່ມັນອອກສອງໂຕ ງົວແມ່ຊຸມນະ ກໍຖືວ່າຄັກເຕີບຢູ່ ໄດ້ຊ່ຳນີ້ກັບພີ່ນ້ອງ. ນີ້ມັນມີໜອກມີຫຍັງຢູ່ໃດ໋. ໂອ້ ຈະວ່າອອກສີຂາວເນາະ ພໍ່ດຳແມ່ແດງ ອອກສີຂາວພຸ້ນບະ. <laughs> ອໍ ຄັກຢູ່ ຊິລ້ຽງເພິ່ນ ຊ້ຳເພິ່ນຫັນເນາະ ຈັ່ງຊີ້ລະ ປ່ອຍເພິ່ນ ເພາະວ່າລ້ຽງຢູ່ກັບຄົນນີ້ກໍຊິໃຫ້ມັນຄຸ້ນໆເລີຍນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊິໃຫ້ມັນຄຸ້ນເລີຍ. ແມ່ເພິ່ນກໍເລີ່ມຄຸ້ນນະ ເລີ່ມຈັບໄດ້ບາຍໄດ້. ບັດອີກສອງສາມມື້ຈັ່ງຊິສັກຢາໃຫ້ເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ສັກຢາຂ້າພະຍາດ ແລ້ວກໍຢາບຳລຸງເນາະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ມີແຕ່ຢາຂ້າພະຍາດ ຢາບຳລຸງເບິດລະ. ດຽວເຂົ້າເຊໄປຊື້ຢາມາສັກໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ. ປຸ້ມ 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 ປຸ້ມ. ໝໍກິງຕັ້ງຊື່ໄວ້ຢູ່ນີ້ ນີ້. <coughs> ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິໄດ້ປິດຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຈັ່ງໃດ ຄັກຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ? <laughs> ໄປ ພໍ້ກັນ EP ໜ້າ.